หมอเอกเชื่อว่าเจ้าของสัตว์หลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็คงจะมีคำถามว่าเวลาจะพาน้องหมาน้องแมวไปรักษาที่คลินิกเนี่ยไปหาคุณหมอมันเสียเงินประมาณกี่บาท อันนี้ก็จะเป็นคำถามหนึ่งที่หลายๆคนก็ถามหมอเอกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็คงอยากจะรู้ก่อนที่จะพาเจ้าตูบหรือว่าเจ้าเหมียวของเราเนี่ยไปรักษาตัวที่คลินิก ถูกไหมครับ หรือว่าอาจจะเป็นที่โรงพยาบาลสัตว์เนาะณปัจจุบันเนี่ยต้องพูดตรงๆเลยว่าคนเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ เลี้ยงนะครับเจ้าหมาเจ้าแมวเนี่ยเป็นสัตว์เป็นเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เป็นสัตว์เลี้ยงสิเป็นลูกเลยด้วยซ้ำนะครับกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเป็นบางคนเนี่ยต้องบอกว่าเลี้ยงกันเป็นเหมือนกับเป็นลูกตัวเองหรือว่าแทนเป็นเป็นหนึ่งในสมาชิกในครอบครัวไปแล้วครับทุกๆที่เนี่ยเวลาถ้า ไปไหนเนี่ยก็จะต้องมีเจ้าเหมียวหรือว่าเจ้าตูบไปด้วยทุกครั้งนะครับบางคนก็คือเขาเป็นผู้สูงอายุหรือว่าบางคนก็เป็นหนุ่มโสดสาวโสดหรือบางคนที่เขาแบบไม่ได้แต่งงานนะครับเขาก็อยู่กับเจ้าหมาเจ้าแมวเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็นเหมือนคนรู้ใจเป็นเหมือนคนข้างกายเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกครับที่มนุษย์ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่มีความผูกพันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้องหมาน้องแมวเนี่ยมากกว่าปกติเนาะทีนี้ก็เรื่องนึงที่มันสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของสุขภาพของน้องๆเนาะแล้วก็ทุกคนก็อยากจะรู้แหละว่าการที่จะพาเจ้าหมาเจ้าแมวเนี่ยนะครับไปพบคุณหมอสักครั้งนึงเนี่ยมันจะต้องเสียเงินสักเท่าไหร่ ซึ่งคลิปนี้หมอเอกอาจจะไม่สามารถตอบเป็นตัวเลขชัดๆได้ว่ามันจะเสียกี่บาทนะครับต้องอยากจะให้ทุกคนลองเทียบดูครับว่าการที่เช่นเวลาคนก็เช่นกันครับเวลาถ้าไปพบคุณหมอนะครับที่คลินิกหรือว่าที่โรงพยาบาลเอกชนนะครับเราไม่เอารัฐบาลนะ เพราะว่าถ้าพูดถึงรัฐบาลเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของเงินที่เงินที่รัฐบาลนะครับมาช่วยเหลือนะครับมา support ตรงนี้อยู่แต่ว่าเราจะเอาเป็นส่วนของเอกชนนะเช่นโรงพยาบาลคนที่เป็นเอกชนหรือว่าคลินิกคนที่เป็นเอกชนนะครับตรงนี้เนี่ยหมอเอกเชื่อว่านะครับก็อาจจะมีหลายคนเนี่ยซึ่งก็จะไม่ทราบเหมือนกันไม่ทราบชัดเจนเลยว่ามันจะเสียประมาณมันจะเสียเงินเป๊ะๆกี่บาทประมาณนี้อาจจะพอได้อยู่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็อาจจะมีหลายเรื่องคือเช่นเรื่องโรคที่เป็นว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเวลาเราจะไปไปตรวจแล้วเนี่ยเราจะเจอโรคอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็โรคนั้นเนี่ยจะต้องมีการรักษาอย่างไรนะครับใช้ใช้ใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของแพทย์อีกทีหนึ่งเนาะว่าแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นยังไงนะครับแล้วต้องรักษายังไงอะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่เวจะมาชวนคุยในวันนี้เนาะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าใครนะครับกังวลจริงๆอะเนาะว่าการที่ไปรักษาเนี่ยเราจะเสียเงินเยอะนะครับหรือว่าจะต้องเสียเงินประมาณกี่บาทเนี่ยแนะนำให้ เอ่อสอบถามทางคลินิกไปตรงๆเลย หรือว่าอาจจะต้องแจ้งคลินิกไปตรงๆเลยครับ เช่นสมมติว่าถ้าก่อนหน้าที่เราจะรับการรักษาเนี่ยเราอาจจะต้องคุยกับทางคลินิกโดยตรง อาจจะคุยกับคุณหมอ หรือว่าอาจจะคุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงเวชเวชระเบียน หรือว่าตรงตรงเคาน์เตอร์ที่เวลาคุณไปพบ คุณหมอที่คลินิก เวลาคุณพาเจ้าหมาเจ้าแมวไปพบคุณหมอที่คลินิกนะครับ ก็อาจจะมีเคาน์เตอร์ข้างหน้า หรือว่าอาจจะมีคุณหมอที่เป็นดูคนดูแลเองอะไรเงี้ยคุณก็สามารถคุยกับ กับการทางคลินิกก่อนได้เลยว่า คุณมีงบประมาณเท่านี้พอรักษาได้ไหมหรือว่าจะต้องทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับเพราะส่วนตัวหมอเอกเนี่ยที่เป็นหมอเป็นสัตวแพทย์มาเนี่ยเกินแบบจริงๆแล้วเนี่ยเป็นมาเป็นสิบปีแล้วนะครับก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าทุกๆเคสที่ผ่านมือหมอเนี่ยผ่านมือหมอเอกนะครับหมอเอกจะต้องคุยเขาโดยตรงก่อนว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าถ้าคุณจะเข้ามาเนี่ย โอเคแน่นอนว่ามันจะต้องมีค่าบริการทางการแพทย์เนาะซึ่งค่าบริการทางการแพทย์เนี่ยหนึ่งนะครับค่าบริการทางการแพทย์คืออันนี้คือต้องมีอยู่แล้วต้องเสียอยู่แล้วซึ่งแต่ละที่ก็แตกต่างกันออกไปเลยถูกสุดที่หมอเอกมองเห็นนะก็คืออาจจะไม่เสียเลยบางที่นะครับบางสถานพยาบาลสัตว์บางคลินิกหรือบางโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยเขาก็อาจจะมีโปรโมชั่นหรือว่าอาจจะไม่คิดอยู่แล้วนะครับไม่คิดในส่วนของค่าบริการทางการแพทย์อยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือเขาก็จะไม่คิดเลยคุณก็จะไม่เสียเงินตรงส่วนนี้เลยส่วนค่าอื่นๆเช่นค่าตรวจโรคค่าตรวจเลือดค่าตรวจปัสสาวะนะครับค่าเอ็กซเรย์หรือว่าค่าการทำหัตถการเช่นอาจจะเป็นการเจาะท้องเป็นการเจาะอกน้องแมวหรือว่าอาจจะเป็นการตรวจเชื้อราส่องกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับตรวจปัสสาวะ ตรวจอุจจาระอะไรเงี้ยครับอันนี้คือหมอเอกเชื่อว่าจริงๆแล้วปกติเนี่ย คุณหมอนะครับควรต้องแจ้งก่อนว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่หรือว่าถ้าไม่ใช่คุณหมอเนี่ยก็ควรต้องเป็นเจ้าที่นะครับที่ของโรงพยาบาลหรือว่าเป็นเจ้าที่ที่ของคลินิกเนี่ยต้องมีการแจ้งว่าค่าใช้จ่ายมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สมมติว่าตรวจเลือดเนี่ยห้าร้อยบาทโอเคจะตรวจไหมอะไรเงี้ยครับปกติเนี่ยหมอเอกแจ้งก่อนเสมอนะก็คือจะแจ้งก่อนแต่ว่าเบื้องต้นก็คือจะบอกเขาเลยว่าจะมีค่าบริการทางการแพทย์เท่านี้นะค่าบริการทางแพทย์อาจจะเป็นประมาณหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยก็แล้วแต่นะครับนี่คือค่าบริการทางการแพทย์เบื้องต้นที่เหมือนคุณเข้ามาปรึกษาคุณหมอเข้ามาใช้บริการของคลินิกคุณก็ต้องมีการเสียค่าบริการตรงนี้อันนี้คืออย่างแรกเบื้องต้นส่วนค่าอื่นๆเนี่ยนะครับคุณก็สามารถคุยกับคุณหมอได้คุยกับทางคลินิกได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะตรวจหรือไม่ตรวจจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของเจ้าของสัตว์อะไรเงี้ยครับหมอเอกเนี่ยจะพูดกับเจ้าของสัตว์เสมอว่า ถ้าคุณมีเท่าไหร่คุณไหวเท่าไหร่คุณจ่ายเท่านั้นนะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับนี่คือสิ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราคุยกันได้นะครับหมอเอกก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนนะครับทำความเข้าใจแล้วก็เหมือนกับ คุยกับทางคลินิกให้ให้เรียบร้อยก่อนจะดีกว่านะครับเช่นค่าตรวจเลือดเนี่ยห้าร้อยบาทคุณโอเคไหม การตรวจเลือดตรวจไปเพื่ออะไร ตรวจเพื่อที่จะต้องการรู้สาเหตุที่มากขึ้นนะครับ มองโรคหมายถึงว่าอาจจะวินิจฉัยโรคหรือว่ามองในส่วนของโรคที่จะรักษาเนี่ยว่าที่คุณหมอสันนิษฐานไว้กับการที่ ตรวจเลือดออกมาเนี่ยผลเลือดมันออกมาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่หมอเอกอยากจะให้เจ้าของสัตว์เนี่ยลองคุยดู และถึงแม้ว่าถ้าคุณมีงบประมาณเท่าไหร่ เช่นคุณมีงบประมาณห้าร้อยคุณมีงบประมาณห้าร้อยเป็นการรักษาเบื้องต้นได้ไหมคุณหมออะไรเงี้ย จริงๆคุณถามได้นะ ไม่ไม่ต้องอายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าคุณหมอเขาจะว่าหรือเขาจะด่านะครับ จริงๆแล้วคุณสอบถามได้เลย ถ้าเป็นคุณหมอที่มีจรรยาบรรณนะครับ แล้วก็เป็นคุณหมอที่เขาค่อนข้างแบบใจดีอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบโอเค เจ้าของเจ้าของน้องหมาน้องแมวเนี่ย ถ้ามีงบประมาณนี้ หมอขออนุญาตรักษาตามงบประมาณนะอะไรเงี้ย มันจะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย สบายใจทั้งคลินิกโรงพยาบาลสัตว์เองกับสบายใจทั้งเจ้าของด้วย แบบนี้มันจะดีกว่าไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหมอเอกอยากจะมาพูดให้ฟังตรงนี้เลยนะครับ ว่าการที่พาน้องหมาน้องแมวไปหาคุณหมอเนี่ยนะครับบางคนบอกว่าค่าใช้จ่ายมันบานปลายมันแพงมากเลย จริงๆหมอเอกเชื่อว่านะครับ ทางเจ้าที่ของโรงพยาบาลเจ้าที่คลินิก หรือคุณหมอรักษาสัตว์สัตวแพทย์ที่คลินิกเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขามีการแจ้งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีการแจ้งอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณรับได้คุณก็จ่าย ถ้าคุณรับไม่ได้คุณก็ต้องถามเขาว่า ถ้าคุณจะมีวิธีการอื่นในการที่จะรักษาเพิ่มเติมได้ไหมนะครับ เพราะว่า บางคนแต่ละคนเนี่ยก็จะมีงบประมาณไม่เท่ากัน เช่น ถ้าไม่ผ่าทำอย่างนี้ได้ไหม ถ้าผ่าทำอย่างนี้แทนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ซึ่งหมอเอกเนี่ยจะคุยกับเจ้าของสัตว์นะครับ เวลาเข้ามารักษาให้ชัดเจนให้เคลียร์ก่อนเลยว่า เจ้าของ โรคนี้เป็นโรคที่ไม่มีเช่นนะครับ เช่นโรคนี้เป็นโรคที่ไม่มียารักษานะ หมายถึงว่าไม่สามารถรักษาทางอายุรกรรมได้ และไม่สามารถรักษาทางยาได้ จะต้องทำการผ่าตัดให้น้องหมาตัวนี้นะ เพราะว่าถ้าไม่ทำการผ่าตัดเราก็จะไม่ไม่สามารถรักษาได้ตรงจุด เช่น ค่ารักษาพยาบาลค่าผ่าตัดเนี่ยจะอยู่ที่สมมติเฉยๆนะครับ ห้าพัน บาทนะ อันนี้คือจะไม่รวมในส่วนของค่าตรวจเลือดก่อนผ่านะครับ จะไม่รวมในส่วนของค่ายากินหลังผ่า ค่าอุปกรณ์การเลียแผลหรือค่าคอล่าอะไรเงี้ยเมย์ก็จะคุยกับเขาก่อนว่าเป็นอย่างนี้นะงี้นะ แต่ถ้าเจ้าของไม่ตัดสินใจไม่ผ่านะ โอกาสที่เขาอาจจะเสียชีวิตก็อาจจะเร็วขึ้น แต่ว่าการผ่าตัดก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าการผ่าตัดเนี่ยมันจะมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย นี่คือหมอเอกก็ต้องคุยกับเจ้าของสัตว์แบบนี้นะครับ แจ้งแจ้งเขาตรงๆก่อนว่าเป็นแบบนี้ลักษณะที่หมอวินิจฉัย ลักษณะที่หมอตรวจแล้วจำเป็นต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ หมอก็จะทำการแบบคุยกับทางเจ้าของเป็นสเต็ปค่อยๆคุยกับเขาดูนะครับ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเท่านี้เจ้าของโอเคไหมรับได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเอกอยากจะอย่างที่แจ้งไปเลยครับว่าอยากจะให้เจ้าของสัตว์นะครับสบายใจนะครับ คลิปนี้อยากจะมาคุยให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยสบายใจ แล้วก็ลองเปิดใจดูครับ ลองคุยกับทางคลินิกดูครับว่ามีงบประมาณ สามร้อย บาทรักษาได้ไหมคุณหมอ มี ห้าร้อย บาทรักษาได้ไหม และถ้าจำเป็นต้องรักษาเนี่ยมันจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ อาจจะไม่ต้องถามเขาเป๊ะๆเช่นคร่าวๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่ประมาณ เกินพันเกิน หนึ่งพัน บาทไหมเกิน หมื่น บาทไหมอันนี้คือคุณในฐานะเจ้าของสัตว์ก็สามารถสอบถามได้ ใครนะครับมีคำถามอะไรอยากปรึกษาหมอเอกปรึกษาเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ T P I T K นะครับ T P I T K เดี๋ยวหมอเอกจะขึ้นภาพไว้ให้ขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้นะครับ คลิปนี้แล้วไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย